อืม ไม่ร้องนะไม่ร้องนะ มัมมัมใช่ไหมมัมไหม มัมมัมใช่ไหม มัมใช่ไหม เอาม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 า เอาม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 า มามามา เอาเอามามามา แล้วไม่กินนะ ร้องทำไมล่ะหืม ไปนั่งเป็ดไหมนั่งเป็ดไหม ไม่ร้องเนี่ยนั่งเป็ด ไม่ร้องไม่ร้องอ่ะ นะ นั่งนี่นะ อืมนั่งเป็ดก็ไม่เอา จะให้อุ้มใช่ไหมล่ะ จะให้อุ้มใช่ไหม หืม ไม่ลองไม่ลองไม่ลองนะ อืม นั่งเป็ดนะนะ อืมสำลัก สำลักน้ำลายแล้ว นั่นแหละนั่งเป็ดนะนะนั่งเป็ดนะ ไม่ลองนะ อืมอืม นั่งเป็ด อืมอืม อืม นั่งสบายเลยไม่ร้องนะ อืม อืม